สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะฮะมาดูที่ดินแปลงใหม่นะครับ นะครับ ก่อนปรับที่ดินนะครับนี่ฮะ แปลงนี้เลยครับนะครับ ยาวไปตลอดแนวนะถนนนะฮะ ติดถนนลาดยางครับ แปลงหน้าสุดนะฮะ ก็ตรงนี้เรียกว่าบ้านบ่อสำราญนะครับ อยู่ติดกับ ทะเลบกนะครับ บ้านทะเลบกนะฮะ ดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากตลาดโรงเกลือสะกระโจมนะครับ ศูนย์รวมสินค้าส่งนะฮะที่ ใหญ่ของแถวๆนี้เลยนะครับ นะครับ นะฮะที่ดินนะฮะติดนะฮะไฟฟ้านะครับของเฟสนะครับ น้ำประปานะครับมีนะครับมีครบนะครับ นะฮะ แล้วก็นะฮะ ที่ดิน ของเรานะครับ แบ่งเป็นล็อกละสองร้อยถึงสามร้อยตารางวานะครับนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับเหมาะกับการปลูกบ้านมากเลยครับ เพื่อนบ้านมีรอบเลยนะฮะด้านในก็เป็นหมู่บ้านนะครับนะฮะ ด้านในนั่นก็เป็นหมู่บ้านนะครับ อ่าหมู่บ้านใหญ่ๆเลยนะฮะ มีหลายสิบหลังนะครับ แต่เราอยู่ด้านหน้านะจะทำเลดีกว่านะครับ ก็ตรงนี้ล็อกหน้าสุดเลยนะครับ สามร้อยตารางวานะครับนะฮะสลับแปลงหน้านะครับ แล้วก็จะมีสองร้อยตารางวาสองร้อยตารางวาเศษๆนะครับรวมแล้ว เก้าแปลงนะครับ นะฮะ เปิดจองแปลงละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะฮะจองนะครับส่วนที่เหลือนะครับ ก็คือ จ่ายกันที่กรมที่ดินนะฮะวันรับโฉนดนะครับนะฮะ นะครับนี่ฮะดูที่ดินนะครับโหหน้าลึกกำลังพอดีครับ ขนาดสองร้อยตารางวานะครับท่านจะได้ที่ที่สวยมากครับ นะฮะ นะครับอันนี้คือก่อนที่จะปรับที่ดินนะฮะยังไม่มีรถไถมาเกลี่ยดินให้สวยงามนะฮะ ยังสภาพเดิมๆนะครับวันนี้วันแรกนะครับสำหรับการรีวิววันนี้วันแรกนะครับ และทางด้านนี้ก็คือทิศตะวันออกนะครับหันหน้าไปทิศตะวันออกนะครับทุกแปลงนะครับ ด้านหลังคือทิศตะวันตกนะครับ ทำเลคือดีมากเลยนะครับ นะฮะสำหรับการปลูกบ้านนะครับ ติดถนนนะฮะ นะฮะถนนจริงนี่หกเมตรครับหน้านี้หกเมตรจริงๆนะครับ ถนนเต็มนะฮะ แต่นี้ใช้กันไม่ถึงหรอกครับนะฮะ ก็ บรรยากาศดีด้วยนะครับเนี่ยลมพัดโชยนะ ท่านใดสนใจนะครับที่ดินนะฮะอยากมีที่ดินไว้ครอบครองไว้ปลูกบ้านไว้อยู่ยามเกษียณอายุนะครับ หรือ เอาไว้พักผ่อนนะครับต่างจังหวัดเนาะอากาศดีๆนะครับ ไม่มีมลพิษนะครับไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ สุพรรณบุรีขึ้นชื่อเรื่องนี้นะครับ และที่สำคัญตรงนี้ น้ำไม่ท่วมนะครับที่ราบสูงน้ำไม่ท่วมแน่นอนครับนะฮะ ก็ อยากได้ที่สวย วิวดีบรรยากาศดีนะครับทำเลดีนะครับ ขอแนะนำแปลงนี้นะครับ นะฮะ เริ่มต้นที่ สองแสน บาทนะครับเพราะว่าล็อกหนึ่งเนี่ยสองร้อยตารางวานะครับขั้นต่ำแล้วก็ มีสองร้อยตารางวาเศษๆนะครับก็รวมแล้วไม่เกิน สามแสน นะครับซื้อแปลงนี้ได้เลยนะครับ ภาษีการจด เอ่อภาษีโอนอะไรต่างๆนะครับ ทางเราออกให้เบสเสร็จนะครับ ท่านไม่ต้องยุ่งเลยนะครับท่านรับโฉนดจ่ายเงิน ตามจำนวนรับโฉนดกลับบ้านได้เลยนะครับนะครับ นะครับ โอเคที่นี่โฉนดนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะหลายคนหลายๆคนนะครับมือใหม่สงสัยนะครับ ที่ดินเป็นโฉนดไหลนะครับครุฑแดงนะครับนสสี่จนะครับ เท่านั้นนะครับสามารถแบ่งโฉนดหรือ ขายได้นะครับโอนกรรมสิทธิ์ได้นะครับที่กรมที่ดินเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ โฉนดนะครุฑแดงนะครับ ราคาเท่านี้ถ้าจะหาไม่เจอแล้วนะครับทำเลแบบนี้นะครับ โอเคนะครับเกือบครบห้านาทีแล้วนะฮะ ก็ท่านใดสนใจผมจะ ปัก ลิงก์ไลน์แอดไว้นะครับ หลายกลุ่มนะครับเข้าไปสอบถามรายละเอียด การนัดดูนะฮะนัด วางมัดจำนะครับหรือ จะวางมัดจำล่วงหน้านะครับสามารถทำได้ในกลุ่มนะคุยรายละเอียดได้ทุกอย่างเลยครับ นะครับฝากไว้นะครับโอเคครับ ผมอาร์ตณัฐวัฒน์นะครับวันนี้มารีวิวแปลงใหม่นะครับ สุดสวยนะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับ โอเคแปลงนี้จัดให้จัดเต็มครับ ขอบคุณครับ